ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายลุงพล
โอ้ มันแก่แล้ว
แก่แล้วบ่
นี่
แต่จะบ่เอา
แข็งเนาะ เอาละ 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 เคาะขามันละบัดนี้ มันแค้นมันออกโดน
โอ้ย เกือบพออีเหมียว เกือบยายไปส่องลาวเยี่ยว <laughs> เกือบเสร็จเมื่อกี้นี่ นี่หญ้าทุ่ม เขาย่าเป็นคนมาปลูกนะ เขาปลูกเลาะนี่นะ
ของเจ้าตรงหัวมุมคนขาย
แม่นเบิดเลย อันนี้นะขี้ดินของตาถานะ อันนี้เขาแบ่งให้กันนะ เขาแบ่งสมบัติกันนะ แม่นเบิด อันนี้ก็หญ้าละปลูกต้นไม้นะ มันนี่แม่นเบิด
คือได้หลายแท้วะ
โอ้ ได้หลายแล้ว เฮ้อ เขาว่าเขาซื้อเนาะ อาโดนฮะก็ว่าซื้อ จักซื้อบ่ซื้อแล้ว ก็อย่าแล้วเนาะ ย่าพา ผู้ใดโกงก็คนนั่นแหละ แม่นบ่
ก็หิวข้าวบอกก็หิวข้าวใช่ไหม
เอาหิวข้าวก็กำลังย่างเมือเฮ้ย
ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ
ไผสิได้กินจักคำ เดี๋ยวมาดูแม่พี ปลูกผัก ปลูก แหม พูดจาเหมือนกับคนวัยรุ่นเนาะ เดินลงมาจะเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวหาตาย เดี๋ยวหาตาย พอเหลือข้าวไม่ได้กินเลย ไม่ออก
เดินแทบจะไม่ไหว แน่เอาไม้อันนี้ออกนะเด้อ ซอยๆ ออกแน่ มันถืกง่ามันน่ะ
ไปตั้งแต่ 7 โมงกว่า ข้าวเช้าไม่ได้กิน เมื่อยคนตาย
ค่อยบอกให้เขาเอาออกตั้งนาน อันนี้เขาบอกว่าเอาเฮ็ดฮ่ม
โอ้ย น่าตัดมันมีตัดมันก็งำเลย
นี่เลาะ เลาะ เลาะ
มันสวยมันก็งำเบิด
ใบไปเลยอันนี้
ใบเอาไปห่อผักหวาน
เอาตองกล้วยห่อก็ได้เนาะ
อันนี้แหละ
เอาไป ไปทางไหน
ชิโร่แม่พีน่ะ ฮะ แม่พีเด้ แม่ เหรอ เออ เมียว บอกให้เอาจ้อย ถูแน่มองหันกระดาษซะ เอาขี้ดิน เอาหญ้าออกแน่นะ เฮ้อ
บุ้มน่ะ
บักบูม เอาจ้อยคือบ่จ้างมัน
จ้อยน่ะมาไถให้ มาไถแล้วจุคอยมันยกร้องให้ มันดินแข็งมันไถบ้านนี่อันนี้น่ะ
บ่ อันนี้ เอาผลมีจกบ่
ตัดร้อง เฮ้อนี่มันไงฮาเลยดีเนี่ยอยู่บ้านยังแห้งฝนน่ะ
มันสิโตเท่าอยู่บ่ซะ
ฮะเกิดอยู่หรอ
แล้ว
เพราะพี่ไทยมันฮ้อนบ่เข้าแล้วมันแข็งไง
ต้องให้บักบูมจัดการใช่ไหม
เออ
วิธีการปลูกมัน
นะถ้าเดินไปทางนี้ก็ได้เนาะ
เดินตามร่องเลย
เป็นฟางของหนูเดินของเรา
ก็นึกว่าแม่พีฉันดอก ได้ผักหวาน ฮะ
ดอกกระเจียว
อืม
ไม่นะซอยออกแน่มิวเอ้ย มันถึกมันนะเด้อ ฮะ ของเขา ของเจทุ่ม แม่อีเขาเลี้ยงงัว แม่อีแครอท
ฝนมันแห้งเลยพี่น่ะ
เนาะ
ที่บ้านน่ะโอ้ย
เออก้อนหิน
ไหวมาทางโน้นไหวเอาหน่อไม้เหือนมาไหว
ใช่ สวนผักสวนครัว หมักเต้าหมักแตง ตรงนี้มันชุ่มอยู่ มา เมื่อยฮะนี่เดิน นี่บ้านน้าต่าย
งามเนาะยาย มื้อนี้จะดอกกระเจียวเจ้าเนาะ นี่ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เออ ดอกกระเจียวสี นี่ก็ได้ นี่หนุ่มๆ เลย นี่ โอ้โห นี่
นี่ก็ผักหวาน
ค่อยก็เห็น ค่อยเห็นเขาก็สิว่าดอกหวานแล้วเขาสิบ่เอาได้
โอ้ย ไปแม่
เออ ดอกกระเจียวนี่นะ นั่นแหละฮะ สีมันคล้ายๆ ดอกหวานเลยเนาะ
นี่
ดอกหวานนั่นแหละ เลิกก็ดี
แม่นบ่ลุงถา
ไอพี่ ดอกกระเจียว ผักหวาน
โอ้ ป้ายอดโอนเดี๋ยวนะยาย โอ้ ไปไกลอยู่บ่นี่
บ่แล้ว หม่องเก่า
แถวนี้บ่
หม่องค่อยเคยเอา
โอ้ ยอดตุ้ยแท้เนาะ ผักหวานน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เฮาเว้าดังเขาแฮงเจ้า แฮงดังกว่าเฮา <laughs> โอ้ย พยายามเว้ากลบเกลื่อนได้นี่ กลบเกลื่อนเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย
ลงไป ลงไป
เนาะ
ลงไปสูงน่ะ
ดอกกระเจียว
ลงไป ลง ลุก ลุก ลุก
สีชมพู
สีชมพูแล้วก็ผักหวานของเรานะได้ไหม
เนี่ย มีแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้
แม่พีก็สะออนดอกผักกระเจียว แล้วก็ดอกผักหวาน เพิ่นก็เลยมาเบิ่งแต่ดอกผักหวานข้อยนี่แล้ว
เวลาได้ไปแล้วเฮ้ย
ข้อยก็ว่า
อันนี้ก็ตัดละมันอยู่ได๋ เอา เห็นยายพามาก็เฮ้ย ยายมาแล้วบอกว่า ข้อยก็ไปรับยายก่อนนะ
โอเค
นี่ โอ้ย งามงาม ดอกกระเจียวเต็มกระด้ง เป็นยอดผักหวานไปแห้งยอดใหญ่
อ้วนค่ะ
ป้า จักสิกินอีหยังมื้อนี้เนาะ ทั้งดอกกระเจียวทั้งปลาเนาะ ปลาก็มี
ป่น พุ่นน่ะ ปลาต้มดอกกระเจียว จบ
โอเค คือเนาะ
คือ แม่น ไปจัดการต้มเลย แม่ยังไม่ได้กินข้าว
ป่น
ต้ม โอ้ย สองโตก็พอเนาะ
โอ้ย แม่นนั่นละเนี่ย เบิ่งดอกกระเจียว
ยังบ่ทันเฮ็ดแล้ว จะหาก็ลงมาเนาะ
พอดี พอดี
อันนั้นลอก อัน เดี๋ยวบ่ต้องเอาเข้า ลวกไปด้วยกันเลย
ผักหนาม
เออ แล้วก็สิ
เอ้า ยาย
ใส่กันนี่
เออ
เจ้าไปฮอดไสคือได้ผักหนาม
ผู้ของพาชีค่อย ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ บ๊ายบาย thank you.